ลองไม่ไหว
วันนี้จะสอนสองท่าเท่านั้นเอง
ที่เท้าเนี่ย
อ๋อเท้าต้องจิก
ใช่
จิกจิก
เอาข้างเดียวเหรอจิกข้างเดียว
ไม่ทั้งสองข้าง
สองข้าง
จิกสองข้างอ๋อ
ไม่ข้างเดียว
เอานิ้วอ่ะนิ้วเท้าจิก
จิก
อ๋อ
五指抓地
หูเสือเสือ
หายแล้วเปล่าอ่ะ
เสือตะปบดิน
หายแล้ว
อ่า
ไม่เจ็บนะ
อ่า
เท้าเนี่ย
เท้าต้องจิกนะ
ต้องจิกเข้าไปคือหมายถึงว่าเหมือนกับ
จิกพื้น จิกพื้นจิกพื้น
จับพื้นไปเลย
จะจิกพื้นไว้
จิกพื้นไว้แล้วค่อยหมู
หมอนี่เราต้องหายใจปกติใช่ไหมเราเคย
นั้นปกติไป แต่ย้ายเลยนะพอดีมาถึงที่นี่นั่นเอง
มันสั่นมันสั่น
ห้ามเลย
ใช้แรงใช้พลัง
พลังภายใน
เราต้องใช้แรง
กล้องไม่ใช่กล้องหมวยอ่ะ
จับ
โอ้
รู้สึกว่าเมื่อยเจ็บหรือยัง
ไม่ใช่กล้องหมวย
คือถ้าเกิดมันปวดเมื่อยก็แสดงว่า
เฮียมาจับ
เดี๋ยวจะหายเอง แต่ท่านี้คือทำไปนี่จะปวดเมื่อย จะปวดเมื่อย
ไม่หมวยไปหยิบแว่นตา
อันนี้เกี่ยวกับที่
แล้วนะ
ถ้าเกิดไหล่นะโดนยึดพวกนี้ต่างๆจะหายหมด นะ เวหงอ่ะทำไป
เมื่อไหร่เก่งคิวอ่ะ
แล้วไม่เจ็บด้วย
เวลา
ใน
อ๋อสามครั้งต้องจิกเท้านะคือว่าเห็นอาจารย์เขาจิกเท้า
预防啊，ป้องกันอ่ะ
คือ ป้องกันไม่ให้
อ่า
ก็คือคำปลาละ
ทำเปล่าไม่ต้องย่อ
ไม่ย่อลงไปด้วยแล้วก็คำ แล้วคำเขาจะใช้ทั้งสองอย่าง
ลูกปลาลูกปลา
อ๋อลูกปลา
ลูบไปเรื่อยๆ
ลูกปลา
อ๋อลูกปลาจิกเท้า
แต่จิกเท้านะต้องจิกเท้านะ
จิกเท้า ถ้าแรกไม่จิกท่าแรกไม่จิก
ไม่ใช่คือเขาให้คุณจิกแล้วคุณคำไปเลยทีนี้
ปลานี่เราต้องเอา
ถ้าเกิดเขาหนีเนี่ยเราจะจับอยู่ให้อยู่ให้ได้
เดี๋ยวนะคะอาจารย์แป๊บนึง ถ่ายผิด
ท่าหนึ่ง
อันนี้คือไทเก๊กเนี่ยเจ้าจะโมอีกงโมอีกงคือหมายถึงว่าลูกปลา นะ ท่าโมลูกปลา
แล้วก็เหมือนสมัยก่อนนะมีแม่น้ำใช่ไหมคะคนอยากจับปลาในเพราะฉะนั้นเขาก็มองตามองไม่
อ่า จะจับปลา
เอาไอ้กระบอง
เห็นเลย
อ๋อก็
มาดิ
เอาความรู้สึกอะแล้วข้างล่างเป็นดินน่ะ
เอามาทำ อ่า
แล้วก็น้ำไหลไปไหลมาเราก็จะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องจิกนะเท้าต้องจิก
อืม
แน่นเลยอยู่ได้ใช่ไหมคะต้องใช้วิธีการแบบนี้จิกให้แน่นเลยแล้วก็จับปลามาแล้วพาจับได้ไง
เหยวหลู่
อันนี้ทำอะไรสวยหง
เย้าหลูก็คือมาพายเรือ
อ๋อพายเรือ
พายเรือ
อ๋อ เดี๋ยวลูก
ขายได้แล้วที่ยังขายไม่ได้ไม่ได้
อ๋อที่ยึดใช่ไหมเหมือนที่ยึดอ่ะ
เป็นหลักให้หน่อย
ท่านี้อ่ะมันพายเรือ
ก็ใส่เชือกคล้องไงคะใส่เชือกคล้องเราพายไม้จิ้มลงพื้น
อันนี้ผมคล้องอยู่ผมคล้องอยู่ตอนนี้ผมคล้องอยู่
แล้วเราก็แจว
好了
ผูกกับเสานั่นแหละเลยอ่ะ
เอาจ้วงน้ำจ้วงน้ำ
นี่ไงทำแล้วไงไม่จำเป็น เขาสาธิตให้ดูว่าเหมือนลักษณะนี้
ใช่ถูกต้อง
ไม่ต้องกระบองก็ได้
ไม่ต้องใช้กอง
คืออย่างนี้แหละท่านี้แหละ
ทำไป
ไอ้หนู
ยิ้มไปด้วย
เดี๋ยวเต่าจำนะเบสิกของนายนะต่อไปต้องใช้นะ นำไปสอนนะเฮียชวมด้วย
看一个
สองคน
比较好的就交给他
เฮ้ยเอวอย่างนี้มาดิอย่างเงี้ย เอว
อ๋อค่าแจวเรือ
ถ้าเจวเรือเอวต้องออก เนี่ย
แจวเรือแล้วต้องจิกไหม
เอาตี
เดี๋ยวได้จะได้ไม่เมื่อย
เอาจิกไปนั่งเรือกันนะ เข้าเรือสักชั่วโมงนะ แล้วไป
แจวไปแจวมา
เอว
ไม่ไหวแล้วหนึ่งคน นู่นไง
增强臂力 ทำให้แขนเนี่ยมีกำลัง นะแล้วไม่เป็นพังผืด
อ๋อไม่เป็นพังผืด
แล้วทำให้ตัวเนี่ยแข็งแรงขึ้น เอ้ยอย่างนี้เราไป แจวเรือดีกว่า
เราก็ซื้อเรือแล้วก็มาตรงนี้แจว
还有
可以。